ในปัจจุบันประเทศไทยพบการอพยพเคลื่อนย้ายแรงงานข้ามชาติมีจำนวนเพิ่มขึ้นมากมาย เนื่องจากประเทศไทยมีความเจริญก้าวหน้ากว่าประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศ จึงทำให้ประชาชนของประเทศเพื่อนบ้านบางส่วน เช่น กัมพูชา เมียนมา ลาว เวียดนาม รวมทั้งแรงงานชาติอื่นเป็นจำนวนหลักล้านคน ซึ่งประเทศเหล่านี้พยายามเดินทางเข้ามาประกอบอาชีพในประเทศไทย ทั้งที่เข้ามาอย่างถูกกฎหมายและลักลอบเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย เนื่องจากแรงงานข้ามชาติเหล่านี้มีส่วนสำคัญอย่างมากในการสร้างความเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศไทย โดยอาชีพส่วนใหญ่ที่แรงงานเหล่านี้เข้ามาทำคือ งานประมง ทำงานในโรงงานผลิตอาหารทะเลแช่แข็ง การแกะกุ้ง และเข้ามาทำงานเกษตร เช่น กรีดยาง งานก่อสร้าง เป็นต้น ชาวต่างชาติบางส่วนที่ลักลอบเข้ามาในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมาย ก็ได้สร้างปัญหาต่อความมั่นคงของสังคมโดยรวม เช่น ปัญหาอาชญากรรม ปัญหาโรคระบาด เป็นต้น แต่อย่างไรก็ตามการปฏิบัติต่อแรงงานข้ามชาติเหล่านี้ทั้งเจ้าหน้าที่รัฐและนายจ้างที่นำแรงงานข้ามชาติเข้ามาทำงานในประเทศไทยเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ เรียกเก็บค่าใช้จ่ายเกินกว่ากฎหมายกำหนด เอารัดเอาเปรียบไม่คำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชน จ่ายค่าจ้างไม่เป็นไปตามกฎหมายกำหนด สภาพการทำงานมีความเสี่ยงต่อชีวิต ไม่ได้รับสิทธิประกันสังคม ทำงานไม่มีวันหยุดตามที่กฎหมายคุ้มครองแรงงานกำหนดไว้
ทางการแก้ปัญหา 1. นโยบายการจดทะเบียนแรงงานต่างชาติ ควรจะต้องมีการเปิดโอกาสให้จดทะเบียนได้ตลอดทั้งปี เพื่อสอดคล้องกับการหมุนเวียนแรงงานตามความต้องการของแรงงานในตลาด 2. หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น กรรมการจัดหางาน ควรทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการจ้างงานระหว่างลูกจ้างกับนายจ้าง โดยให้แรงงานมาขึ้นทะเบียนโดยตรงกับสำนักงานจัดหางาน และให้นายจ้างทำสัญญากับลูกจ้าง 3. ควรมีความเพิ่มความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายควบคุมการใช้งานข้ามชาติให้กับผู้ประกอบการโดยเฉพาะ ผู้ประกอบการภาคเกษตร ควรส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ประกอบการมีการบริหารจัดการคนงานที่ดี 4. สร้างการมีส่วนร่วมของแรงงานแต่ละฝ่ายที่เกี่ยวข้อง โดยจะต้องมีตัวแทนแรงงานในไทยและแรงงานต่างชาติในหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดงานต่างชาติในทุกระดับ เพื่อให้นโยบายมีมุมมองที่หลากหลายและสอดคล้องกับความเป็นจริงที่สุด 5. ภาครัฐจะต้องมีการจัดทำกลไกการควบคุมสิทธิแรงงานตามกฎหมายที่แรงงานสามารถเข้าถึงได้ เช่น มีมาตรการลงโทษที่ชัดเจนสำหรับการลักลอบเข้ามาทำผิดกฎหมาย